สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ที่วัดพระนอนนะคะ ก็คณะรัฐมนตรีนะคะ ซึ่งนำทีมโดยนายกเศรษฐาทวีสินนะคะ ได้มาเยี่ยมชมพระนอนของเรานะคะ ชาวสูงเนินนะคะ ที่เก่าแก่ที่สุดแล้วก็ใหญ่ที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นที่สักการะของเรานะคะ ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเรานะคะ ซึ่งวันนี้นะคะท่านก็ได้มาเห็นสถานที่จริงนะคะว่าหลังคานะคะได้ต่ำเกินไปนะคะ ซึ่งทำให้พระนอนนะคะมีความชื้นขึ้นมาค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะตรงนี้นะคะเราจะแก้ปัญหานะคะ โดยการที่ยกหลังคาให้สูงขึ้นเพื่อให้โปร่งขึ้นนะคะ ให้พระนอนนะคะไม่มีความชื้นนะคะ โดยท่านนะคะก็ ตัวเมย์เองนะคะก็เป็นสสในพื้นที่นะคะ ก็ได้เสนองบประมาณในการแก้ไขเรื่องตรงนี้นะคะจำนวน สามสิบ ล้านค่ะ
ครับก็ตอนนี้ครับผมอยู่กับท่านนายอำเภอนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสมานะครับตลอดจนข้าราชการของอำเภอสูงเนินนะครับก็ด้วยความที่ อาคารที่ก่อสร้างที่มุงพระนอนมาเนี่ยครับก่อสร้างมาปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับจนมาขณะนี้ก็ร่วม สามสิบ ปีนะครับซึ่งอาคารเป็นอาคารที่ค่อนข้างทรงต่ำนะครับแล้วก็ทำให้ขณะเดียวกันเนี่ยอายุยาวนานก็ทำให้การ ดูแลค่อนข้างลำบากนะครับแล้วก็ทำให้องค์พระนอนเนี่ยเกิดมีปัญหาอยู่นะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของเรื่องของระบบน้ำที่มันมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราชาวสูงเนินก็เลยมีความคิดว่าทำอย่างไรนะครับที่จะมีโอกาสได้มีการปรับปรุงนะครับเพื่อที่จะให้อาคารนั้นเป็นอาคารที่กว้างขวางขึ้นนะครับยกระดับขึ้นสูงขึ้นนะครับทำให้มีความโปร่งแล้วก็จะสามารถขณะเดียวกันเรื่องของการป้องกันเรื่องของระบบน้ำนะครับที่จะไม่ให้ระบบนี้ไปกระทบกับตัวองค์พระนอนเนี่ยจะสามารถแก้ไขได้นะครับก็มีการพูดคุยกันนะครับตั้งแต่สมัยท่านพลเอกสนธยานะครับมาดำเนินการการปรับปรุงนะครับแล้วก็ท่านผู้ว่าวิเชียรนะครับเราก็ได้ฝากเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับในฐานะคนสูงเนินจนกระทั่งต่อมานะครับท่านผู้ว่าวิเชียรได้มอบให้ท่านรองสมเกียรติให้ดำเนินการนะครับแต่ขณะเดียวกันเมื่อรองสมเกียรติได้ออกแบบครับก็ปรากฏว่าสิ่งหนึ่งที่จะเกิดปัญหาก็คือการดำเนินการจะต้องมีการออกแบบโดยกรมศิลปากรนะครับดังนั้นเนี่ยท่านรองสมเกียรติก็เลยได้ประสานกับกรมศิลปากรนะครับจนขณะนี้เนี่ยได้มีการออกแบบสำเร็จรุ่ร่วงนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับท่านสสณัฐยาด้วยครับที่ได้ช่วยประสานงานอีกฝั่งอีกอีกทางหนึ่งนะครับจนวันนี้นะครับได้มีการดำเนินการการออกแบบเรียบร้อยนะครับและก็สามารถเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านเศรษฐาทวีสินได้มาเยี่ยมมาชมกันนะครับทำให้วันนี้คาดว่านะครับเราอาจจะได้มีการอนุมัติงบ สามสิบ ล้านเพื่อเป็นการก่อสร้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราชาวสูงเนินมีความยินดีนะครับที่จะได้เห็นอาคารหลังใหม่เพราะว่าในอนาคตองค์พระนอนนี้นะครับก็จะเป็นสถานที่แห่งหนึ่งนะครับในการที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวต้อนรับพุทธ พุทธศาสนิกชนนะครับมากราบไหว้ก็คิดว่าสิ่งนี้เป็นข่าวดีนะครับผมคิดว่าวันนี้เนี่ยท่านนายอำเภอคนที่ยิ้มแย้มที่สุดก็คือท่านนายอำเภอสูงเนินนะครับตลอดจนท่านนายกนะครับที่และพี่น้องเราชาวสูงเนินครับก็ต้องกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับครับ
เมืองโบราณ ดำรงเนินนานมาพันปี เป็นเมืองเก่าแก่และพร้อมมี วัฒนธรรมที่สูงล้ำเกินบรรยาย สถานที่งามล้ำ เด่นนำพระพุทธไสยาสน์ใหญ่ เมืองเสมาคือสูงเนินไม่ไกล คู่ชาติไทย ครั้งโบราณนานกาล ทวาราวดี นั้นมีเรื่องราวตามตำนาน คู่บ้านคู่เมืองมาช้านาน งามโบราณสถานก่อสร้างด้วยหินทราย ธรรมจักรงามนัก บ่งชัดพระพุทธธรรมยิ่งใหญ่ แดนธรรมะว่าผู้แก้วเลิศไกล ประวัติไทย ยั่งยืนควรเชิดชู เด่นงามปราสาทเมืองแขกโนนกู เทวสถานของฮินดูรู้กัน งามเลิศเงินศิลปะสร้างสรรค์ อีกเมืองเก่านั้นชื่อเสียงเลื่องลือระบือไป ไกล รวมดวงใจ เทิดในศาสตร์ศิลป์ดังจำนง งานกินข้าวค่ำควรดำรง ประเพณีมั่นคงส่งเสริมแดนแห่งธรรม น้อมจิตรวมใจ เทิดไว้ให้ยืนยงคงมั่น น้ำสูงนานของไทยทั่วกัน ดังสวรรค์ สรรลงมาให้เรา เด่นงามปราสาทเมืองแขกโนนกู เทวสถานของฮินดูรู้กัน งามเลิศเงินศิลปะสร้างสรรค์ อีกเมืองเก่านั้นชื่อเสียงเลื่องลือระบื ไปไกล รวมดวงใจ เทิดในศาสตร์ศิลป์ดังจำนง งานกินข้าวค่ำควรดำรง ประเพณีมั่นคงส่งเสริมเด่นแห่งธรรม น้อมจิตรวมใจ เทิดไว้ให้ยืนยงคงมั่น น้ำสูงเนินของไทยทั่วกัน ดังสวรรค์ สรรลงมาให้เรา
นายปัญญานันทกรนะครับรายงานตัวต่อท่านนายกนะครับท่านธดาอินทบุนานะครับนายกการบริหารส่วนตำบลเสมาครับและมีท่านเดลิจิตจ่าย นายอำเภอสูงเนินครับ คุณนักกีฬาอินเศษนะครับสสเขตสี่นครราชสีมา
เที่ยวสูงเนินช่างแสนเพลิดเพลินเจริญอุราไปชมเมืองเสมาดูบ่ออีกาโบราณเมืองเก่าที่คนเล่าขานตำนานสองพันปีลวงกราบขอพรหลวงพ่อพระนอนคลองขวางได้เวลาแล้วพาพุ่มพวงสองคนเดินควงกันไป นอกจากชมเมืองเสมาแล้วคุณพี่จ้าไปชมอะไร หอธรรมมาจากนั่นไงสร้างด้วยหินทรายใหญ่ในโลกา ควรค่าแก่การศึกษาเขาเรียกเสมาธรรมจักร ของเก่าโบราณเป็นของสำคัญยิ่งนัก ต้องห่วงแหนอย่าให้แตกหักทุกคนต้องรักษาดังดวงใจ ออกจากเมืองเสมาไปทัศนาเทวสถาน ที่พระเจ้าวรมันมหาราชาสร้างไว้ เนื้อเย็นเธอเห็นบ้างไหม นั่นไงปราสาทเมืองแขกศิลาแลงสร้างอย่างแข็งแรงน่าแปลกโปรดรักษาอย่าให้หินแตกปราสาทเมืองแขกเมืองเก่าโบราณ เที่ยวสูงเนินช่างแสนเพลิดเพลินเที่ยวเดินเที่ยวดู นอนปราสาทนอนกูล้วนแต่น่าดูทั้งนั้น ไปดูอโรคยาสารโรงพยาบาลของคนรุ่นเก่า ปราสาทมากมายแปลกอกแปลกใจจริงเจ้าไม่เชื่อไปดูน้องกูเมืองเก่าปราสาทเมืองเก่าก็น่าเข้าไปดู ตะวันร้อนร้อนเหนื่อยนักพักผ่อนหายพลัน ไปกินข้าวข้ามบ้านฉันไปรับประทานลาบเป็ดขาหมู จุดตะเกียงนั่งเคียงชมตรูเคียงคู่ได้บรรยากาศเที่ยวสูงเนินนี่เหมาะเหลือเกินห้ามพลาดมีเวลาหรือมีโอกาสใครมาโคราชอย่าลืมเที่ยวสูงเนิน ตะวันร้อนร้อนเหนื่อยนักพักผ่อนหายพลันไปกินข้าวข้ามบ้านฉันไปรับประทานลาบเป็ดขาหมู จุดตะเกียงนั่งเคียงชมตรูเคียงคู่ได้บรรยากาศเที่ยวสูงเนินนี่เหมาะเหลือเกินห้ามพลาดมีเวลาหรือมีโอกาสใครมาโคราชอย่าลืมเที่ยวสูงเนินมีเวลาหรือมีโอกาสใครมาโคราชอย่าลืมเที่ยวสูงเนิน
วิชาชีพในพื้นที่ที่เราส่งเสริมสนับสนุนประชาชนค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นการสาธิตกลุ่มอาชีพของสกรอำเภอสูงเนินค่ะ
อยู่กับใครเอ่ยคุณพี่ นุชบุษราเนาะ
ค่ะ
ก็วันนี้เราก็ มาแสดงให้ท่านนายกรัฐมนตรีชม อันนี้กลุ่มที่เราส่งเสริมคือทุกหมู่บ้านในอำเภอสูงเนินใช่ไหมครับ
ทุกกลุ่มทุกตำบลค่ะ ไม่ไม่ไม่ได้ทุกหมู่บ้านค่ะ ทุกตำบล
ทุกตำบล
ค่ะ
อันนี้เราก็เป็น
ผลงานของคุณครูตำบลละสองชิ้น
สองชิ้น
ในการจัดกิจกรรม
สำหรับการ ต่อยอดเพิ่มอาชีพรายได้นี่คือ สอนเราเราเราเป็นครูพี่เลี้ยงใช่ไหม
เราเราเป็นพี่เลี้ยงเป็นผู้ประสานในการส่งเสริมสนับสนุนแล้วก็ประสานวิทยากรเอาผู้ที่มีความรู้ในท้องถิ่นมาเป็นวิทยากรแล้วก็สอนค่ะ
สอน ส่วนการจำหน่ายเราก็ร่วมมือกับพัฒนาชุมชนใช่ไหมหรือว่าเราทำ
เอ่อเราจำหน่ายนี่ ก็จะเป็นการร่วมมือกับภาคีเครือข่ายหน่วยงานอื่นๆ
อ๋อครับอะไรอื่นด้วยในอำเภอของเราก่อน
ค่ะ
ที่ที่จัดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไปแสดงเนาะ
ค่ะ
งานพระนอนนี่มีมาไหมครับของสกล
มีค่ะ
มีเนาะ
ค่ะ
เชิญชวนวันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่
ค่ะ
สกลมีอะไรดีๆมา
ค่ะ
มีอะไรด้วยครับ ให้ดู
เอ่อเราก็จะมีผลงานอาชีพของสกรเราเนี่ยค่ะ
ครับผม มาให้นักท่องเที่ยวได้จับจ่ายใช้สอยกัน
ใช่ค่ะราคากันเองนะคะ
ครับคุณ
ส่งเสริมสนับสนุนอาชีพในท้องถิ่นค่ะ
ครับผมขอบคุณ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมนี่เราจัดแสดงอะไรครับวันนี้
อ๋อเป็นการสาธิตการทอพระเงี้ยงนางดำครับผม ให้นักเรียนโรงเรียนสูงเนินได้มา สาธิตในการทอครับ เป็นผ้าเอกลักษณ์ของสูงเนินของเราก็ฝากให้ช่วยสนับสนุนแล้วก็เผยแพร่ให้เป็นที่โด่งดังให้กับคนไทยให้กับทั้งประเทศได้รู้จักครับผม
วันงานเทศกาลไหว้พระนอนของโรงเรียนเรามาแสดงไหมครับ
โรงเรียน ต้องจะได้เปลี่ยนเป็นกี่ขนาดเล็กครับพอดีหลังใหญ่
อ๋อ อันนี้มันใหญ่เกินไปเนาะ
จะบอกว่าไงดีการขนย้ายการดูแลมันค่อนข้างที่จะยากครับผม
แต่เราก็มาสาธิตให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันนะ
ใช่ครับจะมาสาธิตให้นักท่องเที่ยวได้มาชม
มานะครับ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เทศกาลไหว้พระนอน
สวัสดีค่ะ จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมานะคะก็จะขอเชิญชวนค่ะวันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ทางจังหวัดโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมาก็จะกำหนดจัดงานเทศกาลไหว้พระนอนค่ะซึ่ง ในกิจกรรมภายในงานนะคะก็จะมีขบวนแห่อัญเชิญ บายศรีผ้าห่มพระนอนและก็ดอกไม้บูชาพระนอนมีการรำถวายบูชาพระนอนโดยสตรีชาวอำเภอสูงเนินกว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง คนนะคะมีการ พิธีบวงสรวงพิธีสงฆ์พิธีห่มผ้าพิธีเปิดงานแล้วก็ ตลอดการจัดงานสามวันก็เชิญชวนมาเที่ยวชม แหล่งโบราณคดีที่อำเภอสูงเนินมากราบสักการะองค์พระนอนอายุ หนึ่งพันสามร้อย ปี ซึ่งสมัยทวารวดีนะคะแล้วก็มา ชิมมาช็อปสินค้าและ บริการทางวัฒนธรรมสินค้าท้องถิ่นอาหารพื้นบ้านพื้นถิ่นของดีบ้านฉันที่อำเภอสูงเนิน ค่ะ ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านนะคะโดยในวันแรกวันที่ สิบสอง กรกฎาคมค่ะจะมีการแสดงโขนรามเกียรติ์ชุดถวายลิงลิงนะคะจากสำนักการสังคีตกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมวันที่ สิบสาม กรกฎาคมจะมีลิเกค่ะลิเก การแสดงพื้นบ้านลิเกโคราชนะคะสอนรักเพชรวิเชียรค่ะแล้วคืนสุดท้ายก็จะได้ชมการแสดงแสงสีเสียง mini light and sound จำลองประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเมืองโบราณของเมืองเสมาค่ะ ค่ะในวันนี้ชาวจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็ทางวัดธรรมจักรเสมารามชาวอำเภอสูงเนินนะคะก็ขอกราบขอบพระคุณคณะท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินที่ได้ให้เกียรติมา เยี่ยมชมพื้นที่โบราณสถานที่วัดธรรมจักรเสมารามหรือวัดพระนอนนะคะ และที่จะผลักดัน เพิ่มศักยภาพให้เป็นแหล่งเรียนรู้และก็แหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมของจังหวัดนครราชสีมาต่อไปค่ะ แล้วก็กราบขอบพระคุณนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมท่านสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศล แล้วก็ท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมท่านยุพาทวีวัฒนกิจบวรท่านอธิบดีกรมส่งกรมศิลปากร ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมที่ได้ลงพื้นที่ในการตรวจเยี่ยม แหล่งเรียนรู้ที่วัดธรรมจักรเสมารามวัดพระนอนแห่งนี้ที่จะได้ มีการ สนับสนุนในการจัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมต่อไปค่ะ
ขอเชิญทุกท่านร่วมงานเทศกาลไหว้พระนอนพุทธไสยาศิลา หนึ่งพันสามร้อย ปี